สำหรับผู้ที่ได้เป็น buddy คุณบอย แพงมาก แพงมาก พรธีรา ครับพ่อเป็น buddy คุณบอย partner
Partner ของคุณไบรท์
ที่คอย take care คุณไปซึ่งไม่มีเลย เพลงได้ไหมเนี่ย นับ1 2 3แล้วยืนขึ้นมานะ1 2 3อยากให้แค่ว่ากิจกรรมมันจบแค่วันนี้ แต่ให้มันอยู่กันตลอดต่อไปต่อเนื่องตลอดถึงสิ้นปีไปเลยนะครับ
Happy Happy Birthday Happy Happy
เท่าไหร่นะครับ
เวอร์หนอ
อายุ
และฉันมีประชุมกับคุณบอยวันนี้ เพราะฉะนั้นคุณบอยห้ามคอมเมนต์แรง
เดือนกุมภา
เราก็เป็นเดือนของที่มีพนักงานเกิดในเดือนกุมภานี้นะคะหลายคนเลยใช่มีพนักงานเกิด
อ๋อมีพนักงานเกิด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นพนักงานที่ยิ่งใหญ่มากเหมือนที่คุณบอยบอก
ที่สุดเลยค่ะ ที่สุดของEVEANDBOY เลยไหนใครยืนหน่อยสิคะที่มีเดือนเกิดในเดือนกุมภานี้ค่ะ
เอาปรบมือให้คนเกิดเดือนกุมภา
เดือนกุมภาเป็นเดือนพิเศษ ขอเพลง Happy Birthday ดังๆให้คุณบอยด้วยนะคะ
ขอให้คุณบอยนะคะ เฮงเฮงปังปัง ก็ ขอให้ปีนี้เรา achieve เป้าค่ะ แล้วก็ five year plan ของเราเราก็จะไปถึงให้ได้เพื่อคุณบอยค่ะ เพราะว่าคุณบอยมีครบแล้ว สิ่งที่อยากได้คงเป็นแค่ target
ค่ะส้มนะคะในฐานะพนักงานทุกคนละกันค่ะ ขออนุญาต อวยพรคุณบอยนะคะ ขอให้คุณบอยมีความสุข แล้วก็สมหวังในทุกๆอย่างนะคะ มีพนักงานที่ดี มีคุณภาพในทุกๆคนทุกตำแหน่งค่ะ
อันนี้เป็นอะไรกับพี่ซอนนะคะ เป็น buddy ค่ะ นี่ด้วยแม่ชอบเซเลอร์มูน รอก่อนค่ะ
เดี๋ยวพี่กันเหรอ ใครเป็นที่ชาน อ้ายมาเหรอ อยู่ใกล้ตัวเวอร์ ไม่มีอะไรให้มายเลยเดี๋ยวไปหาของขวัญให้มายนะ เดี๋ยวไปหาของขวัญให้มาย เฮ้ยได้อะไรอ่ะ ได้ของอยากได้ด้วยเคยทักหาไม เคยทักหาไมว่าชอบเป็ด ไปตามหา buddy เรา เอาหา buddy ไม่เจออ่ะ CS ไหน CS CS อ่ะ CS ที่ไหน หาแกง CS ไม่เจอแกง CS อยู่ไหนอ่ะ ไหน นี่แกง CS เหรอ ใครชื่อนัทอ่ะ เจอแล้วใครชื่อนัท พี่ตอนไม่ได้เทคเลยโอ้ทีนะก็แต่งานยิ่งวันนี้เป็นบัตรสตาร์บัคข้างใน ได้พันหนึ่งนะ ได้ขอบคุณค่ะ ไม่ได้เทคเลยขอโทษทีวันนี้ก็จะเป็นวันภารกิจก็คือเฉลย buddy ว่าใครเป็น buddy แล้วก็เป็นวันงานเลี้ยงวันเกิดประจำเดือนของEVEANDBOY นะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ เอ๊ะ กูเกิดกุมภา เดี๋ยว พี่เดีย เลี้ยงวันเกิดเหรอ อยู่เกิดกุมภา อยู่เกิดกุมภา เช็คดูอยู่ไหน ฉันเกิดที่6 กุมภา แล้วฉันก็เพิ่งคิดออกว่าเอาเขาเลี้ยงวันเกิด เย้ สรุปวันนี้เกิดที่วันเกิดฉัน มันจะมีคนที่ลืมวันเกิดตัวเองอีกไหม ได้เค้กแล้ว ก็เป็นงานเลี้ยงวันเกิดประจำเดือนนะคะแล้วก็เป็นงานวาเลนไทน์แล้วก็งานเฉลย buddy ได้น้องเป็ด เดี๋ยวเลยไปกินส้มตำกัน เป็ด
ทีมสลิมนะคะ
หน้านี้พี่ก็จะพูดว่าโซเชียลมีเดียวันนี้เราพูด3หัวข้อโซเชียลอย่างแรกก็คือ
ค่ะ
social media performance อย่างที่2คือcommunication budget spending ได้ไหมไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอแก้เลยอย่าลืม
พูดแล้วใช่ไหมบอกให้แก้แล้วแก้แล้ว
ขอโทษ
ละครคุณธรรม โอ๊ย ฉันมีลูกน้องแบบนี้
ขอโทษ
ฉันทำงานยังไง
ขอโทษค่ะ
เรื่องนี้เราจะพูดว่าทั้งโลกอ่ะการเสพการรับสื่อจากโซเชียลมีเดียหรือจากอะไรก็ตามน้อยลงนะคะ สิ่งที่ต้องไฮไลท์เลยอ่ะคือโซเชียลมีเดีย คือใช้โซเชียลมีเดียใส่กรอบแดงไว้พูดง่ายๆคือทุกคนอ่ะ engage กับ อันนี้คืออะไร
ที่ research มาเนาะ
เออ
ช่องทางที่ดึงดูด
กำลังตรวจงานน้องๆนะคะ ที่เราเพิ่งไปแจกลิปกันมาที่สยาม 100 แท่งค่ะ Present by 4 you 2 อุ้ยน่ารักอ่ะ
A few moments later.
เวลา3 ทุ่ม เราก็ยังทำงานด้วยใจรัก แต่อาหารเราจะได้กินไหม ก็ตอนนี้เวลา3:16นะคะ เราก็มีประชุมกันที่ร้านนะคะ แต่ก็จะต้องปิดคลิปแล้วแหละ ต้องส่งตากล้องกลับไปนอนก่อน ก็ขอตัวไปประชุมนะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ จะชุมไปทำงานก่อนนะ